อ้าวมาแล้วมาแล้ว สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องร้อยสูตรเลขฟรี การคำนวณนี้ขอสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่ และทุกๆท่านที่เข้ามารับชม อ่าเป็นไงมั่งวันนี้มีดอกไม้สวยงาม อ่าเป็นฉากหลัง <laughs> เดี๋ยว อ่าวันนี้นะคะ <coughs> เราจะมาคำนวณสูตรกันนะคะ ตามที่เรา ให้หลักหน่วยล่างไปแล้วนะคะ คราวนี้เราจะมาทำหลักสิบล่างกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชม แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณ ทุกๆคอมเมนต์นะคะ ทุกๆไลค์ที่ส่งมาเป็นกำลังใจให้กับผู้คำนวณ ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูง เดี๋ยวเรามาทำ สูตรนี้ไปด้วยกันนะคะ สูตรนี้นะคะเป็นสูตรหลักสิบล่าง นะคะ สูตรหลักสิบล่างประจำงวดวันที่สิบหก ธันวาคมพศหกสี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำไปด้วยกัน เริ่มเลยนะคะ หกบวกหกเท่ากับสิบสอง สิบสองบวกห้าเท่ากับสิบ เจ็ดแล้วก็สิบเจ็ดนะคะ เจ็ดบวกอีกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกอีกหนึ่งเป็นเก้า เราได้หลักสิบล่างนะคะก็คือเจ็ด แปด เก้า เลขที่ออกก็คือเจ็ด เก้า เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ หลักสิบ เจ็ด มานะคะ ต่อนะคะ สี่บวกสองเท่ากับหก หกบวกสองเท่ากับแปดแล้วก็ใส่แปดนะคะ แปดบวกอีกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกอีกหนึ่งเป็นสิบแล้วก็ใส่ศูนย์ เราได้เลขหลักสิบล่างนะคะก็คือแปด เก้าและศูนย์เลขที่ออกก็คือเก้า ศูนย์ เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ เก้าล่าง หลักสิบ มานะคะ ต่อนะคะ ศูนย์บวกเจ็ดเท่ากับเจ็ด เจ็ด บวกศูนย์เท่ากับเจ็ดแล้วก็ใส่เจ็ดนะคะ เจ็ดบวกอีกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกอีกหนึ่งเป็นเก้า เราได้เลขหลักสิบล่างนะคะก็คือเจ็ด แปดและเก้าเลขที่ออกก็คือแปด สามเพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ แปด มาหลักสิบ ล่าง ต่อนะคะ แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าบวกสี่เท่ากับสิบสามแล้วก็ใส่สามนะคะ สามบวกอีกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกอีกหนึ่งเป็นห้า เราได้เลขหลักสิบล่างนะคะก็คือสาม สี่และห้า เลขที่ออกก็คือสาม แปด เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ สามล่าง มาหลักสิบนะคะ หก บวกสี่เท่ากับสิบ สิบ บวกเก้าเท่ากับสิบเก้าแล้วก็ใส่เก้านะคะ เก้าบวกอีกหนึ่งเป็นสิบแล้วก็ใส่ศูนย์ ศูนย์บวกอีกหนึ่งเป็นหนึ่ง เราได้เลขหลักสิบล่างนะคะคือเก้า ศูนย์และหนึ่งเลขที่ออกก็คือ เก้า ห้า เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะหลักสิบล่าง เก้า มานะคะ ต่อนะคะ ห้าบวกเจ็ดเท่ากับสิบสอง สิบสองบวกสามเท่ากับสิบห้าแล้วก็ใส่ห้านะคะ ห้าบวกอีกหนึ่งเป็นหก หกบวกอีกหนึ่งเป็นเจ็ด เราได้หลักสิบล่างนะคะคือห้า หกและเจ็ด เลขที่ออกก็คือห้า เก้าเอ้ยทานโทษเลขที่ออกก็คือห้า เจ็ด เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ ห้า มาหลักสิบล่างนะคะ ต่อนะคะ สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สามบวกหนึ่งเท่า ทานโทษ <laughs> ทานโทษพูดผิดพูดถูกเอาไหม สาสองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สามบวก สี่เท่ากับเจ็ดแล้วก็ใส่เจ็ดนะคะ เจ็ดบวกอีกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกอีกหนึ่งเป็นเก้า เราได้เลขหลักสิบ ล่างนะคะคือเจ็ด แปดและเก้าเลขที่ออกก็คือแปด สองเพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ แปด มาหลักสิบล่างนะคะ <coughs> ผู้คำนวณต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะ อ่ะ งวดที่เราจะคำนวณต่อไปนี้นะคะจะเป็นของงวดวันที่สิบหกธันวาคมพศหกสี่ เรามาทำไปด้วยกัน เจ็ด บวกเก้าเท่ากับสิบหก สิบหกบวกศูนย์เท่ากับสิบหกแล้วก็สิบหกนะคะ หก บวกอีกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกอีกหนึ่งเป็นแปด เรารอผลนะคะ ค่ะ เราได้เลขหลักสิบล่างนะคะประจำงวดวันที่สิบหกธันวาคมพศหกสี่ ตัวเลขที่เราได้ไว้นะคะก็คือหก เจ็ดและแปด <coughs> เขาจะมาให้เราเห็นหรือไม่นะคะ ในเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะสองตัวล่างของเรา ต้องบอกก่อนนะคะว่าการคำนวณนี้นะคะการทำเทปวิดีโอนี้เป็นความเชื่อความชอบส่วนบุคคล และเรานำมาแบ่งปันกันสำหรับคนที่มีหัวใจเดียวกัน ท่านผู้ใดนะคะที่เข้ามารับชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ใช้สติไต่ตองให้ดีก่อนที่จะนำไปใช้ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูสูตรกันนะคะที่เราให้ไว้นะคะสูตรของเราคือสูตร แป๊บหนึ่งนะคะ คำนวณหาสูตรก่อน <coughs> เจอแล้ว สูตรหลักหน่วยล่างนะคะ อันนี้ถือว่าเขาเดินดีนะคะ <coughs> อันนี้ ตั้งแต่เจ็ดเก้านะคะอันนี้ตั้งแต่สาม หลักหน่วยของเรานะคะ เริ่มตั้งแต่สามแปดไอ้แปดสาม นะคะเขาเดินดีมาด้วยกันคู่กันมาเลยนะคะถือว่า สวยงามนะคะสองสูตรนี้ถือว่าเขาเดินสวยงามมากนะคะเพราะฉะนั้นถ้าสองสูตรนี้นะคะไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะทั้งสูตรหลักสิบและสูตรหลักหน่วยของเรานะคะ อ่ะผู้คำนวณก็จะขอจับ ดังนี้นะคะ หลักสิบ ก็จะเป็น หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ แล้วก็ หกสอง เจ็ดสอง แล้วก็แปดสอง อ่า เขียนอยู่คนเดียวนะคะ แล้วก็จะเป็น หกสี่ เจ็ดสี่ โอ้ย ไม่สวยเลย <laughs> เขียนยังไงก็เขียนไม่สวย เอาใหม่ เอาใหม่ เดี๋ยวผู้คำนวณเอาใหม่ เอาอย่างนี้ดีกว่า มันจะ มันจะตรงกว่าเนาะ อ่ะ อ่า เราจะมีหลักสิบนะคะ ของเราก็จะเป็นศูนย์ สอง และสี่นะคะ เราก็จะได้ หกศูนย์ หกสอง หกสี่ อ่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง และเจ็ดสี่ แล้วก็แปดศูนย์ แปดสอง และแปดสี่ อ่ะ ตาลายไหมคะ ทั้งหมด เก้าคู่ชุดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ แต่สูตรของเรานะคะ ดับสี่นะคะ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะดับสนิทหรือไม่นะคะ ถ้าเขาดับสนิท ก็ถือว่าเราก็บั่นทอนไปได้เยอะนะคะ ถ้าเขาดับสนิทนะคะ อันนี้ของเราเป็นตัวดับนะคะ ถ้าผู้ใดที่จะนำไปใช้ก็วิจารณญาณนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อันนี้สูตรนี้ของเรานะคะ ก็จะเป็นประจำงวดวันที่ สิบหก อืม โอเคนะคะ ถ้าสองสูตรนี้นะคะ ยังเดินดีอยู่นะคะ ก็จะเป็นดังนี้นะคะ อ่า อ่ะ ตามนี้นะคะ คราวนี้เรามาดูสูตรหลักสิบนะคะ ท่านผู้ใดต้องการสูตรนะคะ สูตรหลักสิบของเรา ถ้าสองสูตรไม่หลุดนะคะ ก็จะเป็นดังนั้น อ่ะ สูตรนะคะ เราจะใช้หลักพันบวกด้วยหน่วย หน้าครั้งที่สองและบวกด้วย สิบหลังครั้งที่สองเท่ากับ x ตัวที่หนึ่ง ได้เท่าไหร่นะคะ บวกหนึ่งเท่ากับ x ตัวที่สองและบวกอีกหนึ่ง เท่ากับ x ตัวที่สามสังเกตหลักสิบ เรามาดูหลักสิบอีกทีหนึ่งนะคะ หลักสิบของเราเนี่ย สังเกตนะคะปกติแล้วผู้คำนวณคำนวณออกมาเนี่ยเจอสูตรนี้นะคะผู้คำนวณ เห็นมีแค่สองหลักจะใช้เป็นเลขล่างสองหลักอยู่แล้วสองตัวมาหนึ่งตัวอยู่แล้วนะคะแต่ครั้นี้เห็นว่าเราลงไปแล้วสอง สองคลิปแล้วนะคะก็เลย ก็เลยจับให้เป็นหลักสิบไปเลยนะคะ ถ้าเรามาตัด ตัวนี้ออกอีก ตัดตัด ตัดเลขแปดเนาะเออ ก็จะเหลือแค่ เหลือเหลือที่ผู้คำนวณชอบนะคะแค่ หกศูนย์ หกสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง อันนี้ถือว่า สวยงาม ล่าง นะคะพอเราตัดตัวดับนะคะถ้าสมมุติว่าดัดดับเราดับสนิทจริงๆนะคะก็จะเหลือแค่สี่ชุดนี้เท่านั้นนะคะก็ขอให้ ขอให้เขาเดินดีนะคะอย่าได้พลาดพลั้ง <laughs> อย่าสะดุดนะคะขอให้เขาเดินดีต่อไปนะคะค่ะ <coughs> ค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมจนถึงวินาทีนี้ขอให้ทุกท่านนะคะโชคดีรับทรัพย์กันทั่วหน้าในวันที่สิบหกธันวาคมพศหกสี่นี้สำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอจบไปเพียงเท่านี้และเราได้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ